เขาเลี้ยงช้างง่ายอยู่กันเนี่ยเขาปล่อยเย่เขาว่าสร้างโดน สร้างโด
สวัสดีแม่แม่ค่ะ วันนี้ก็พากันออกไปป่าแล้วนะคะ เอ้า <laughs> พ่อควานเป็นไรคะ <laughs> แม่เขียวถ้าว่าออกไปข้างนอกเนี่ย เดินช้ากว่าเขาเลยนะ กำลังจะไปป่ากันแล้วนะคะ เราก็จะไปปล่อยเขากินแถวลาน แถวนี้นะคะ นี่ก็กำลังเดินกันไปกินน้ำก่อนค่ะ เดี๋ยวพ่อควานจะพาไปดูตอนเล่นน้ำแทนนะคะ ไม่ พาไปดูตอนกินน้ำ
นี่นะครับ กำลังจะไป อาบน้ำอยู่นะครับ ไปดูช้างอาบน้ำกินน้ำ เฮ้ย ติงดองติงดอง เออ เอาพวกเราจะไปกันไปไหนกันดีครับเนี่ย พวกเราจะไปไหนครับเนี่ย จะไปไหนเนาะ พอควร ไปมาลำมาลอยอะไรครับไปมาลำมาลอยเนาะ จะพาช้างไป กินน้ำเลี้ยงไปเลี้ยงที่ป่านะครับ วันว่างๆ ไม่ได้ทำงานครับ โอ้บรรยากาศดีมากครับโอ้น้องแอม ปล่อยเออครับน้องแอมปล่อยระเบิดครับทิ้งระเบิดครับบึ้มนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ รอบข้างครับ
ว่าแล้วให้แม่ครับถือมาให้แม่ครับ พูดที่ดีครับ ขึ้นมาได้แล้ว
จะลงน้ำแล้วนะครับ จะลงน้ำแล้วนะครับ ลงเลยครับ โอ้โห น้องใหญ่ของเรานะครับ นอนเลยครับ ลงปุ๊บนอนเลยครับ เล่น โอ้โห อีกก็ไอ้รอดอยู่ปล่อยไอ้แกนกันหรอ เอ้ย เล่นคิด เดี๋ยวพอควันลง นี่มานี่ เกี่ยว ลงน้ำ ชื่นใจครับ โอ้โห มุด มุดลงเขียวมุด มุดลง มุดน้ำเร็ว มุดลง มุดลง ตึม โอ้โห ครับ สบายใจครับ
โอ้ยชนกันแล้วอะไรไม่รู้
แสดงอะไรครับควานครับ พ่อควานจะแสดงอะไรครับ ได้กินน้ำได้อาบน้ำได้นอนน้ำ ก็ เขาจะ ผ่อนคลายครับเขามีความสุขของเขา
ขึ้นจากน้ำกันแล้วนะคะ ยังเหลือแม่เขียวอยู่ตัวเดียวค่ะ ไม่ยอมขึ้นกับเขา
แอม
ยังติดใจนะคะ ยังติดใจ
แอมมา
มาแม่เขียวมา ไปหากินหญ้ากันดีกว่า
แอมมาเร็วหากินยากันดีกว่า
น้องแอม อุ้ยตูดใครเนี่ย มีแต่ตูดใหญ่ๆ จิ้วน้องแอมไม่มีหาง น้องแอมหางด้วนตั้งแต่เกิดเลยนะคะ
นี่สร้างพิการ
<laughs>
มามามา
แม่เขียวขึ้นบ้านเอ้ยขึ้นขึ้นขึ้นจากน้ำได้แล้วไปกินหญ้ากันดีกว่า ตัวอ้วนแล้วก็ทำอะไรก็เถอะทะไปหมดเลยนะคะ กว่าจะก้าวได้แต่ละก้าว นี่นะคะ คือ เขาเรียกอะไรลานหญ้านะคะลานหญ้าตรงแถว วัดช้างนะคะวัดช้าง พวกเขาก็จะมาอยู่ที่นี่กันนะคะไม่ค่อยมีร่มนะคะ เพราะว่าหญ้าเริ่มหายากแล้วนะคะ ก็จะมาอยู่กันตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันหญ้ามันเริ่มขึ้นนะคะมันมันโดนฝนนะคะ แดดก็ร้อนอยู่นะคะแดดร้อนอยู่ค่ะ เป็นลานหญ้ากว้างเลยนะคะกว้างมากๆค่ะ ก็มาอยู่กันหลายเชือกนะคะตรงนี้ นี่นะคะเจดีย์วัดช้าง นี่คือองค์พระขาวนะคะ แม่เขียวค่ะ ก็น้องแอมกับลำไยก็จะไปผูกฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนี้ก็พอมีต้นไม้นะคะพอมีต้นไม้ให้หลบแดดบ้างนะคะ ดื้อนะคะสองตัวนี้ต้องอยู่ด้วยกันเลยนะคะ ที่แม่แม่เห็นตอนไลฟ์สดนะคะ จะผูกติดกันมาผูกที่ ที่ที่กินหญ้าอย่างนี้ก็ต้องอยู่ด้วยกันนะคะ เขาจะห่างกันไม่ได้เลย ผูกห่างกันก็ร้องหากันอีกนะคะ เป็นลานกว้างเลยนะคะหญ้าตรงนี้มีเยอะค่ะ พอให้พวกเขาได้กินกันนะคะ บรรยากาศร่มเย็นอยู่นะคะ แต่ว่าก็จะร้อนอยู่ กว้างมากๆนะคะ ลมมาแล้วเย็นมากเลยค่ะ แม่เขียวอยู่ตรงนู้นนะคะแม่เขียว นี่ก็เป็นอีกคลิปนะคะที่เราพามาชม พี่ช้างของเรานะคะ ว่าไปทำอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์ ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ช่อง Family ช้างไทย เอฟ ซี นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะในการทำคลิปต่อไปนะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ